Oxygen Farm สวัสดีครับ พบกับช่วงปันความรู้และแชร์ประสบการณ์การทำงานกันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องโรงเรือนนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็อยากจะรู้ว่าการที่เราจะทำโรงเรือนสักหลังนึงเนี่ย จะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง โดยโดยพื้นฐานนะครับ เอ่อ เราทำโรงเรือนไปเนี่ยเพื่ออนุบาลต้นกล้า ซึ่งปัจจัยสำคัญของ ต้นกล้าเนี่ย การที่เมล็ดจะงอกขึ้นมาได้เนี่ยก็จะมีแสง มีอุณหภูมิ ความชื้นเหมาะสม อะไรประมาณนั้น ครับ ส่วนโรงเรือนเนี่ย สิ่งที่เราจะคำนึงเนี่ย เรื่องความชื้น ผมหมายถึงความชื้นของดินในกระบะต้นกล้านะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราแต่ละพื้นที่จะอากาศเย็นอากาศร้อนยังไงเนี่ย ก็เราสามารถควบคุมได้เพราะว่าเราต้องมีระบบน้ำอยู่แล้ว ครับ ซึ่งเดี๋ยวระบบน้ำเนี่ยผมจะค่อยมาพูดในคลิปต่อไปแล้วกัน เราสามารถ คำเอ่อคำนวณแล้วก็ ให้ตามที่เราต้องการได้อ่าอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาเนี่ยก็คือจะมีเรื่องแสงกับอุณหภูมิ อ่า ซึ่ง แสงเนี่ย อ่าแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันอีก อย่างของผมเนี่ย อ่าของผมอยู่ที่ลาดลีเนาะ คราวนี้เนี่ย อ่า ช่วงกลางวันเนี่ยมันจะร้อนมาก คืออย่างหน้าร้อนเนี่ย ช่วงกลางวันเนี่ยมีสี่สิบองศาแน่นอน ครับ ของผมเนี่ยแดดอาจจะค่อนข้างจัด เพราะฉะนั้นอ่ะ ผมอ่ะก็เลยเอาโรงเรือนเนี่ย ไว้ที่ใต้ร่มมะพร้าวอ่าประมาณนี้ ให้มันอยู่ชายๆนิดนึง อ่าแต่ว่าตอนนี้มันประมาณบ่ายสามแล้วเขาก็จะเริ่มร่มแล้ว อ่า แต่โรงเรือนผมอ่ะจะวางเอาไว้อ่าตามแนวตะวันนะครับ ก็คือเนี่ยทางทิศตะวันออกจะอยู่ทางขวา อ่าอันนี้ทางทิศตะวันตกก็อยู่ทางซ้ายมือนี่ คือแดดอ่ะเขาจะสาดไปตามแนวเนี่ยครับ แล้วก็แดดอ่ะเขาก็จะได้ค่อนข้างเยอะในช่วงเช้า ช่วงบ่ายก็ได้อีก ประมาณเนี่ยครับ ประมาณถึงบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยเขาจะยังได้อยู่ ก็เพียงพอต่อต้นกล้าแล้วครับ ก็ มาอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องอุณหภูมิ อ่า อันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับก็คือว่าต้องแล้วแต่แต่ละพื้นที่จริงๆ อย่าง บางครั้งเนี่ย อ่า อุณหภูมิเนี่ยถ้าเกิดมันสูงมากๆเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ตัวช่วยอย่างอาจจะเป็นสแลนก็ได้เพราะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ทำโรงเรือนแล้วก็เอาสแลนพาดข้างบนเป็นสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สีเขียวนะ อ่าประมาณนั้นก็คือว่าถามว่าอ่ะแสงพอไหม เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดต้นกล้าเนี่ยเขาได้แสงที่น้อยเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ต้นกล้าเขายืดยืดยาวมากเลยครับ อ่า แต่ว่า ถามว่าการที่ผมเนี่ยเอาสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอ่ะมันช่วยได้ไหม ก็พื้นที่ของผมอ่ะแดดค่อนข้างแรงอุณหภูมิสูงมากเพราะฉะนั้นถามว่า เอ่อใส่สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเนี่ย หรือแม้กระทั่งเนี่ยครับ ใช้เนี่ยอยู่ใต้ร่มมะพร้าวบ้างเนี่ยถามว่าต้นกล้ามียืดบ้างไหม ก็ ถ้าเกิดเป็นอย่างในช่วงของหน้าร้อนเนี่ย ก็ เออจะไม่ค่อยเห็นมากครับว่ามันยืดหรือไม่ยืดแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเนี่ยเข้าหน้าหนาวหน้าฝนอย่างเงี้ยครับ ก็จะเห็นได้ว่า มันจะยืดนิดนึง อ่ะประมาณนี้ เนี่ยครับ คือเขาจะยืดขึ้นมานิดเดียวครับ ถามว่ามีผลอะไรไหมผมบอกเลยว่าไม่ได้มีผลอะไรกับต้นไม้หรือว่าการเจริญเติบโตอะไร อ่า มันก็คือต้องแลกกันนะครับ ให้อุณหภูมิต่ำลง แลกกับให้ต้นกล้ายืดขึ้นนิดนึงอะไรอย่างนี้เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย โอเคแสงพอแหละแต่อุณหภูมิเนี่ยมาชนิดที่ว่าบางครั้งเนี่ยถาดหนึ่งเนี่ยงอกไม่ถึงครึ่งเลยอย่างเงี้ยครับ อ่าก็ ที่เจอมาก็จะเป็นประมาณนี้ เนาะ มันต้องปรับเอาตาม ตามภูมิอากาศภูมิประเทศของเราครับ อืมเพราะว่าเราเป็นอินทรีย์ไง เราไม่ใช่เคมีถ้าเกิดเราเป็นพวกเคมีอะไรพวกเนี้ยเราก็ สามารถที่จะเอ่อให้พวก แบบ ยาฆ่าแมลง ให้ยากันมด อ่าให้ปุ๋ยเคมีไปตามน้ำก็ยังได้เพื่อให้ต้นกล้าเนี่ยสุขภาพดีขึ้น อ่าจากที่แบบว่าเราไม่ให้อะไรเลยเพียวๆอย่างเงี้ยนะ อืม ก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อ่าวัสดุที่ใช้ครับ ผมเคยเริ่มใช้ตั้งแต่เป็น แบบ เป็นเพิงเล็กๆเป็นประมาณทรงประมาณนี้ครับแต่ว่าเป็นเสาไม้ไผ่ข้างบนก็จะมี ตีเป็นไม้ไผ่บ้างเป็นกระถินบ้างเงี้ยครับ ซึ่งปัญหาที่เจอคืออะไร อ่าแน่นอนครับไม้ไผ่อะที่เขาบอกว่ามันแกร่งมันทน ใช่ครับมันแข็งมันทนจริงแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าโรงเรือนของเราอะ มันโดนน้ำตลอด ทุกวันและความชื้นน่ะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเนี้ยผมให้ผมให้ต้นกล้าให้น้ำต้นกล้าไปตั้งแต่ตอนช่วงเช้านะนี่ช่วงบ่ายแล้วเห็นไหมข้างล่างก็ยังชื้นอ่ายังมีน้ำอะไรอย่างงี้อยู่เนาะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นไม้ไผ่เนี่ยถ้าเกิดโดนน้ำความชื้นเยอะขนาดเนี้ย ยังไงก็ตามครับไม่พ้นปีแน่นอนคุณก็ต้องไปเสียเวลาทำใหม่ อ่า แล้วก็นี่แหละครับที่เหมือนจะเป็นปัญหาไกลตัวเนาะแต่จริงๆแล้วมีผลมากก็คือตามไม้ระแนงข้างบนเนี่ยอ่าไม้ไผ่จะโอเคคือถ้าเกิดสมมติมีตังค์จริงๆเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กเป็นปูนเป็นอะไรก็โอเคเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นไม้เนี่ยผมก็แนะนำว่าเป็นไม้ไผ่นะเพราะว่าผมเคยใช้พวกพวกกฐินอะไรพวกเนี้ยเคยแบบบ้องใหญ่ๆเลยนะเอามาตีเลยแล้วคราวเนี้ยมันเหมือนกับว่าคือในโรงเรือนเรามันก็มันก็ชื้นด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีมอดมาขึ้นแล้วคราวเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าคือเขาจะเจาะเป็นรูเยอะเลยมันก็จะผุเร็วใช่ไหมแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าพวกขี้พวกผงอะไรอะที่เขาปล่อยลงมาครับอ่าที่มันมันเยอะนะแล้วก็ร่วงลงมาโดนต้นกล้าเนี่ยมันทำให้ต้นกล้าเนี่ยเป็นราเป็นโรคเยอะมากครับตอนนั้นคือเสียหายเยอะมากอ่าแต่ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ไม้ไผ่เนี่ยก็คือแทบคือไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่าอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ส่วนชั้นวางอะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นไม้ไผ่เหมือนกันพวกนี้นี่ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะมีมอดหรือมีอะไรก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าฝุ่นของเขามันก็ลงไปข้างล่างเนาะเพราะฉะนั้นจะใช้เป็นไม้กระถินก็ได้แต่ผมว่าใช้ไม้ไผ่อะก็ดีแล้วแหละเพราะว่าถึงมันจะใช้เป็นกระถินแล้วผงของเขาเนี่ยผงขี้ผงอะไรของเขามันจะลงไปข้างล่างยังไงก็คือตัวแมลงมันก็คืออยู่ใกล้ชิดกับต้นกล้าเนาะผมก็ไม่แนะนำให้ใช้หรอกอืมส่วนเนี่ยนะครับส่วนที่วางเนี่ยของผมจะใช้เป็นตะข่ายเหล็กแบบนี้ครับอ่าข้อดีของมันคืออะไรข้อดีของมันเลยคือไม่ขึ้นสนิมคือที่คุณเห็นเนี่ยที่ผมใช้มาเนี่ยเนี่ยทั้งโรงเรือนเนี่ยคือมันเป็นของที่คืออาของผมเนี่ยเขาเอ่อทำเหลือไว้จากที่เขาไปทำรั้วหรืออะไรเนี่ยแหละแล้วเขาวางเอาไว้แบบวางเอาไว้ข้างนอกเลยนะเออกลางแดดกลางลมกลางฝนเลยเป็นปีอะครับมันไม่มีสนิมมันไม่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยผมเห็นอย่างนั้นแล้วผมก็เลยคิดว่าเนี่ยวัสดุเนี่ยมันโอเคที่สุดแล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้มีอยู่แล้วเหมือนผมเนี่ยคุณก็ต้องทำใจนะว่ามันแพงมากครับเมตรหนึ่งนี่เป็นพันครับก็ถ้าเกิดถามผมว่าถ้าเกิดไม่มีตะข่ายเหล็กแบบผมอย่างเงี้ยจะให้ใช้อะไรก็มันมันจะมีเอ่อเป็นเหมือนกับเป็นตะแกรงอ่ะก็ขึ้นสนิมนะครับแต่ก็ขึ้นช้าครับแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายก็หาซื้อได้ตามพวกเอ่อร้านวัสดุก่อสร้างครับมันจะเป็นตะแกรงแบบว่าเป็นรูถี่เล็กๆอะครับมันจะขายแบบเป็นมาดึงเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยอ่าก็เอามาวางหลายๆแผ่นหน่อยก็แผ่นละร้อยครับอ่าอีกโรงเรือนหนึ่งก็ใช้อยู่เดี๋ยวเอาไว้ผมจะพาไปดูครับ ส่วนไอ้ข้างล่างนี้นะครับก็คือ อันนี้จะเป็นที่วางของต้นกล้าใหญ่นะครับ อ่า ก็เอาไม้มาขัดๆเอาอันนี้คือไม่มีปัญหาอะไรมาก ถามว่า งบแพงไหม อ่า ของผมเนี่ยอย่างโรงเรือนเนี้ยก็คือ เชียร์ลิงเนี่ย ตะข่ายเหล็กอันเนี้ยครับก็คือ อันเนี้ยฟรี ไม้ตัดเอง ที่เสียต้นทุนจริงๆก็คือเสาปูนกับหลังคาครับเสาปูนเนี่ยต้นประมาณสองร้อย ก็ หมดไปประมาณ พันสองพันนะครับประมาณนั้นอ่า ส่วน อันเนี้ยครับ เนี่ย หลังคาผมจะใช้เป็น เอ่อหลังคาพลาสติกลอนคู่ อันเนี้ยผมใช้อ่ะ เอ่อแผ่นละร้อย ถามว่าทนไหม เอ่อญาติผมเขาใช้เหมือนกับเอาไปมุง มุงหลังคาห้องน้ำครับ ก็อยู่ได้เป็นสิบปีอะครับไม่มีปัญหาอะไร อ่า ก็ อันนี้ แผ่นหนึ่งประมาณร้อยบวกลบอ่าแล้วแล้วแต่ที่ครับแล้วแต่ที่แผ่นแต่ประมาณร้อยบวกลบ อันนี้ผมใช้ไปประมาณ ประมาณสามสิบแผ่น อ่าก็ประมาณ สามพัน เนาะ รวมกับเสาปูนอะไรนี่ก็ประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน นะครับประมาณนั้น อ่า ถามว่าจะต้องใช้ของอะไรแพงอะไรขนาดนี้ไหม คือ ผมเคยลองทำแบบว่าเป็น คือขนาดประมาณนี้นะ แต่ว่า ทุกอย่างนี่คือ จะเรียกได้ว่า ต้นทุนเนี่ยน้อยมากเลย ก็คืออย่างที่ผมบอกครับ เสาเนี่ยผมก็ใช้เป็นพวกไม้ไผ่พวกอะไรพวกเนี้ย นะหลังคาเนี่ยผมใช้เป็น อ่าพลาสติกใส อ่ามันมันจะถูกกว่าครับใช่แต่มันผุเร็วมาก คือไม่ถึงปีนี้ไปเลย ยิ่งพายุมานี่ไม่ต้องพูดถึง ครับ ก็เสียครั้งเดียวครับแล้วอยู่ได้เป็นปีๆแน่นอน ครับดีกว่าต้องมาเสียทีละพันครึ่งพันในทุกปีเนี่ย เออผมก็ว่ามันก็คงไม่คุ้มอะเนาะ ครับ ก็ โดยหลักๆแล้วก็คือเราก็ต้องดูสภาพของพื้นที่เราอะครับ แล้วก็ นำมาปรับใช้เอา ดูว่าควรที่จะแบบว่าอยู่ใต้ร่มเงา ไหม อ่าหรืออยู่กลางแจ้งได้เลย ตรงไหนแสงมากแสงน้อยตามตะวันขวางตะวัน อ่าพื้นที่ความชื้นมากความชื้นน้อยจะได้รู้ว่าให้น้ำอะไรยังไงอ่าอันนี้ก็ แล้วแต่ละพื้นที่ครับแต่อันนี้คือสำหรับคนที่แบบ เอ่อ ภาคกลางนะแล้วก็ ช่วงแสงเนี่ยคือ ยาวมาก แล้วก็อากาศร้อน โดยเฉพาะตอนวันเนี่ยคือร้อนมากเลย ครับ ก็โดยหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะ ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ